กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม MidtionG นะก็วันนี้อยู่เกม Go Go Muffin นะครับนะก็คลิปนี้น่าจะลงประมาณ วันวัน วันเด็กวันเสาร์อะครับนะประมาณนั้นแหละ ก็ตอนนี้ผมเวลสิบแปด สิบแปดของอะไรพีชนะอืม อาชีพพีชนะครับนะ ก็พลังประมาณนี้ครับนะเจ็ดแสน เจ็ดนะเจ็ดแสนเจ็ด มั้งใช่ไหมเออ เจ็ดร้อยเจ็ดครับหรือว่าเจ็ดล้านป่ะ <laughs> เออช่างมันนะครับประมาณนี้แหละ นะเดี๋ยวอัพก่อน หลังๆนี้ทรัพยากรขาดแคลนแน่นอน ก็เพราะว่าเออ เขาเรียกไงด่านมันค่อนข้างจะ เขาเรียกไงค่อนข้างจะไอ้นี่ละ ยังต้องรออัปเดตอะเนาะอืมเพราะดูถ้าคุณผ่านปุ๊บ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 อีกประมาณเล่นกันอีกห้าสิบกว่าวันถึงจะเปลี่ยนอาชีพใหม่ได้อันล็อกใหม่ นะครับนะ ยังไม่แน่ใจว่ามันเท่ากับ มันแพทปัจจุบันหรือเปล่านะครับนะ อ่าปีใหม่แล้วก็ มีกิจกรรมอย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับตกปลา มีชุดส่วนใหญ่ก็เดิมๆนะครับไม่มีอะไรมีบางกิจกรรมจบไปแล้วนะครับนะ กดรับให้หมด รับไปก่อนยังไม่เปิด <laughs> โอเครับไว้ แล้วก็ไอ้ปังแมวตอนนี้ปลดล็อกปังแมวมาแล้วนะครับมามี เรียกว่าสุ่มแมวกัน แต่ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันไม่ค่อยได้อะไรดีๆเท่าไหร่นะ <laughs> โชคไม่ค่อยดี โอ้อันนี้อัพไม่ได้ อันนี้อัพได้ อัพตัวน้ำก่อนแล้วกัน อัพ อัพแป๊บๆก็หมดนะครับ ช่วงนี้ขาดเยอะ โอเคเสร็จมีอะไรขายไหม หมเหมาเหมาทุกอย่างเหมาจนไม่เหลือ อ่ะ อ๋อ กำขอพร ผมลืม ดูคนที่บริจาคให้หนึ่งวัน กดไป แต่ผมก็ไม่ค่อยมีนะ ก็เรียกว่าไงอะ บริจาคกันหมด ทั้งเนื้อทั้งตัวมันให้บริจาคขั้นต่ำห้าแต่ตัวไม่ค่อยจะมี จริงควรจะไปลงกุญแจแต่ผมยังไม่ลง เออ มีกิจกรรมไอ้อะไรดูดแม่เหล็กด้วยนะครับนะ ผมเรียกว่าดูดแม่เหล็กกันก็คือเราเล่น ทำอะไรต่างๆวันหมดก็จะได้แม่เหล็กมาดูดครับนะ ก็จะมีของค่อนข้างดีหน่อยนะครับ แล้วแต่ดวง เนี่ยดูดมุก เออ ดูดมุก เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ โอเค เดี๋ยวเรา ลองจับคู่ก่อน แต้มผมขาดไปหนึ่งแต้มว่ะ เสียดายจริง อ่ะ กด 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 ไม่ กด ไม่กด ไม้กด รอต่อไป สนามประลองราชาทั้งเก้านะครับเนี่ย ก็ เรียกว่าด่านนี้ รอ <laughs> รออย่างเดียว เฮ้ ไม่มีคนเลยแฮะ แต่มีทีมอื่นไหม ส่วนใหญ่ช่วงนี้ขาดแท้งใช่ไหม ครับ สมัครไปสิ จับคู่ไปด้วย ช่วงขาดแท้ง นะครับนะ โอเคได้ละ ด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่ได้ยากกว่าด่านอื่นนะครับนะ ผมขอดู skill เอ่อ เซตเซต มีท่าที่สำคัญของพระนะครับนะ ก็คือไอ อ่าค้อนดาวตกใช่ไหม เดี๋ยวก่อนดูไหนว่าค้อนดาวตก ทุบยังมั่นใจเนี่ยค้อนดาวตกที่ผมต้องกดลด damage ไม่รู้ว่าแท้งจะลด damage หรือเปล่านะ แล้วก็กรงมรณะอะไรของมันนะครับนะ ก็ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องหลบครับโดนไปเลยก็ได้กรงมรณะ นะครับถ้าหลบไปแรง ถ้าไม่หลบอะไม่เท่าไหร่ นะครับแต่ก็น่าจะแรงอยู่มั้ง ก็คือถ้าคนยิ่งน้อยมันยิ่งแชร์ damage มันยิ่งโดน damage เยอะครับคนยิ่งเยอะมันก็จะแชร์ damage เยอะกรงมรณะก็จะเบา นะครับนะก็คือมันจะล็อกหนึ่งคน นะครับบนสนามนะครับนะให้ขยับไปไหนไม่ได้ ถ้าเพื่อนหนีออกหมดนะครับอันนี้ค้อนดาวตกมาแล้วบนโลก พอเพื่อนหนีหมดแล้วเหลือคนที่โดนล็อกขาอยู่คนเดียวก็ตาย ตายยังเขียด แล้วก็จะมีท่าพื้นเหลืองก็ ขยับไปตรงพื้นเหลืองก็จะตีเกาะมันได้ดีขึ้นแต่ถ้าไม่ขยับไปก็จะตีได้ช้าหน่อยก็ขึ้นอยู่กับดา damage แรงหรือเปล่า ก็น่าจะแค่นั้นมั้งครับ อย่างอื่นก็คงจะเป็นหน้าที่แทง แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นหน้าที่แทงแหละ คือยืนกับที่ก็เกมนี้ก็คงไม่มีปัญหา เว้น อ่า เว้นแต่ไอ้ท่าเนี้ยแทงเขาไม่ไอ้ท่าที่มัน berserk อะเนี่ยเรียกว่าเรียกไอเนี้ยเนี่ยท่าเนี้ย ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องหลบก็ได้นะครับมันจะโดนเบา แต่ก็ไม่เบาหรอก <laughs> ไม่เบาเท่าไหร่ เดี๋ยว ผมรอกดค้อนดาวตก เนี่ยอันนี้ท่าเกาะ แต่ถ้าเราไปตีโดยที่ไม่อยู่ที่พื้นเหลืองมันก็จะตีช้าหน่อยครับนะ สัตว์ร้ายบ้าคลั่ง รวมร่างกับพลังนก อ่ามาอ่ะ อีกงมรณะ อืม รอค้อนดาวตกอีก กดดันไม่เท่าไหร่ พายุโหมกระหน่ำท่านี้แรงครับถ้าโดนซ้ำๆที่เดิมแต่ มันสุ่มพื้นที่นะถ้าไม่โชคโชคไม่ดีหน่อยก็โดนเยอะหน่อย อ่าอย่างเงี้ยถ้าดูอันนี้ครับมันจะตีช้าเราก็ต้องไปโยกนี่มันก็จะไวขึ้น นะครับแต่ถ้าเล่นไม่โยกกันมาอย่างนี้ก็ <laughs> ลำบากนิดนึงหน่อยมันก็แล้วแต่นะ กดโล่ก่อน ตูม เนี่ยสัตว์ร้ายข้างผมไม่แน่ใจว่าแท้งต้องทำอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันจะ berserk ก็มันจะตีแรง อาจจะเป็น หน้าที่แท้งเขาปกป้องตัวเองนะครับนะ แต่เขาไม่ทำเขาก็ ตาย นะครับ มันมันฮิวไม่ค่อยขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่ามันตีอะไรปุ๊บปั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 ๊บเนี่ยแต่ฮิวเรามี cooldown ไง เออ ไม่ได้ฮิวต่อเนื่อง ถึงไอ้ skill นี้จะฮิวต่อเนื่อง แต่มันก็ไม่แรงถึงขนาด เอ่อไอ้นี่ damage ได้ครับนะ แบบ หักลบกับ damage ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ถ้าฮิวที่ ห้าหมื่น ต่อวิใช่ไหม แต่ไอตัวบอสทำ damage หนึ่งแสนต่อวิมันหักล้างก็โดน ห้าหมื่น อยู่ดีอะไรเงี้ย มันก็ <laughs> มันก็ฮิวไม่ทันอยู่ดีนะครับนะ อืม ส่วนฮิว ฮิวหมูที่มันว่าแรงกว่า ก็ใช้เหมือนฮิวเด้งขึ้นมากระเตื้องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าหักลบกับ damage แล้วมันก็ลงไปอยู่ดี นะครับมา ก็คือแค่ยื้อ ไม่ให้ตายส่วน ไม่ให้ตายไวเพื่อที่จะให้แท้งเขา ลด damage อะไรของเขาไปนะครับ อะไรประมาณนั้นนะนะ โอเค ไม่ครบแฮะ ผมต้องทำอะไรกัน อ่า ร้านค้าใช่ไหม จริงๆ คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากครับ มาลุยด่าน ประจำผมทำคลิปประมาณว่าลุยด่านนี่นะครับนะ เพราะว่า เป็นสายฟรีนะ ก็ไปเรื่อยๆ ชิวๆนะครับนะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น อ่า อันนี้สิบคูณหกได้หกสิบ อันนี้ได้หกร้อย อันนี้ยี่สิบห้า อันนี้แต้มเหลือ พอละใช้แค่นี้ เราจะอัพ skill ได้หนึ่งขั้น อ่า หลังจากเป็นพีทแล้วก็มี skill ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับนะ แต่ก็ <laughs> เป็น skill โจมตีอยู่ดีอะนะ <laughs> ก็ยังไงดี เป็น skill โจมตีที่เอ่อมี energy สูงด้วย แล้วก็ อ่า มัน มันให้มาสอง skill ต้องไปดูที่อันนี้ครับ นี่ ก็คือ skill นี้เรียกบอลไฟ อะไรสักอย่างมานะครับ เผาศัตรู นะครับนะ ใช้ energy ก็นาน ตัวนี้ก็เสกพื้นทำ damage พื้นนะครับมา skill damage ตัวนี้คือเมื่อใช้ skill อะไรวิญญาณเพลิงแล้วมันจะกระจาย damage แล้วก็ ทำ damage เพิ่มเติมอีกนะครับนะเป้าหมายรอบๆแถมฟื้นพลังงานด้วยนะครับนะก็ฟื้นพลังงาน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตี ทั่วไปสั่งให้วิญญาณทำ damage อะไรก็ว่าไปก็คือช่วยเร่งพลังงานนั่นเอง แล้วก็อันนี้ก็ เมื่อใช้เปลวไฟคู่มันก็จะมีคล้ายๆกงจักรออกมาแหละมั้งเนี่ยผมเรียกว่าอย่างนั้นแล้วกันนะครับไม่ชัวร์เท่าไหร่นะแอนิเมชันประมาณนั้นก็คือมาทำ damage เพิ่มเติมก็คือทำ damage เพิ่ม damage แล้วก็อะไรอะเร่งพลังงานนะครับนะแล้วก็ทำ damage ก็ส่วนใหญ่สี่ skill สาม skill ที่ทำ damage หมดเลย นะครับนะก็ถ้าเป็นสาย heal ก็แทบไม่ใช้อะไรเลย ต้องรอดูเป็นอาอาชีพ Archbishop ไหม อ่า Archbishop นะครับนะพรสวรรค์แห่งธรรมชาติดูเขียวๆอาจจะเป็นไปได้ว่า มี skill ที่เอ่อ support มาแล้วนะครับนะตอนเป็น Arch น่าใช่ไหมอัญเชิญ ถือพี่สร้าง nature นะครับพี่ อ่ากูว่าไม่ใช่ <laughs> อ๋อไม่ฟื้น เอช พี เท่าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่แน่ไม่แน่อาจจะอาจจะนะครับมี skill heal นะ เป็น multi hit nature เป็นพระสายอะไรวะเมื่อสร้าง damage ทำให้ last damage บวกยี่สิบ damage สุดท้ายนะครับ พระนี่เป็นอาชีพที่เปลี่ยนแบบธาตุไปเรื่อยๆเลยนะพลังแห่งธรรมชาติ แต่น่าจะอีกนานครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะเปิด อีกทีมันกี่วันนะห้าสิบวันมั้ง ประวัติฮีโร่ฮะ อีกต้องสี่สิบกว่าวันนะเล่นกันอีกเดือนกว่าๆนะครับเนี่ย รับของ อ่าล่าสมบัติสำรวจสัตว์ขี่ อ่าสร้างท่าไปแล้วกัน เก็บหมด หลังๆนี้มันสร้างทีเดียวปืดเดียวเลยนะครับมาดีเหมือนกัน สำรวจสัตว์ขี่ กดอันหนึ่ง โอเค ไม่รู้ได้อะไร นะครับจะปล่อยไป อ่าสุ่มไอ้นี่ไปกัน ทะเลทราย ถ้าเอาสุ่มแค่ผ่าน quest รายวันก็สุ่มอันเดียวก็ได้ครับ ประมาณนี้นะ เพราะว่าผมจะได้รับหมด โอเคเราก็จะได้แม่เหล็กมา มีอะไรมั้งตกปลาคงไม่ต้องอธิบายครับกิจกรรมนี้มัน มาตั้งแต่เปิดเปิดเซิร์ฟแรกๆอยู่แล้ว ก็คือเข้าไปเล่นแล้วก็สุ่มปลาบนพื้นที่นะ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนโอเคไอ้นี่ผม ใช้ซะหน่อย ใช้สองอัน เราได้วันละเท่าไหร่วันละสี่หรือวันละเท่าไหร่ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะ ไม่เคยนับเลย ซื้ออย่างเดียว <laughs> โอเค พอเสร็จแล้ว พอได้มาแล้วเราก็มาสุ่มครับ สุ่มไปเลย ไม่ต้องคิดเยอะ ให้หวังว่าให้เม็ดสีทองมันขึ้น คือดีสุด อ่า อันนี้เม็ดแดง ไม่ใช่ เม็ดแดงคือดีสุด เม็ดสีทองก็ อ่า ยินดีให้คุณได้สมบัติเยอะ โอเค มันก็ เดี๋ยวก่อน กลับไปก่อน คือพวกเม็ดสีทองมันก็จะมีอันนี้ครับนะ พวกนี้แถวๆนี้มา อะไรที่เป็นสีทองคือเพชรหนึ่งพันนี่ก็โอเคแล้วนะ แต่ถ้าเป็นไอตัวนี้ครับ มันก็จะกลับไปสุ่มอีกทีนี้ มันก็จะมาสุ่มในหน้าที่สองก็คือเม็ด แดงเนี่ยนะครับ มันก็จะสุ่มมีทั้งชุด มีทั้งอะไร มีทั้งสัตว์ขี่นะ มีภาพ แต่ส่วนใหญ่อาจจะได้คือไอเนี้ยนะครับนะ ก็คือวัตถุดิบในการ คัดไออัพขั้นท่าแดงสักอย่างนะครับนะ อาจจะเป็นท่าของ แมวหรือของอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับนะ ก็ส่วนใหญ่จะได้เนี่ยนะ ถ้าไม่โชคดีได้ สี่พัน ไม่ก็อะไรสักอย่างกล่อง ก็หวังว่ากดนี้คงจะได้ของดีๆมา อ้าวได้ยามาโตะมาอันหนึ่ง เจริญแหละ <laughs> ผมไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า คือสัตว์ขี่ผมไม่หวังจะได้มันอยู่แล้ว ผมหวังจะได้เออ สุ่มอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับนะ มากกว่า สัตว์ขี่ไม่ค่อยหวังนะครับนะ และกว่าจะได้เหมือนเสียผลประโยชน์ไปเยอะ แต่ว่าอีเวนต์นี้อยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่าวันเลยนะ ก็น่าจะเล่นเรื่อยๆครับ วันต่อวันก็หวังว่า น่าจะได้กำไรกันบ้างมั้ง แล้วไงได้สัตว์ขี่มาแล้ว ได้เศษ เรียกว่าได้เศษสัตว์ขี่มานะครับนะ ใช่ไหม มันเป็น อ่า ไอ้นี่หรือเปล่า อาจจะเป็นสกรีนก็ได้นะ ผมมีหนึ่งนะ มันต้องครบสะสมไปครบสี่นะครับ อาจจะเป็นสกรีนแหละ ผมคิดว่า ก็คือสกรีนฟรีแหละ อืม อย่าไปคิดอะไรมากนะครับนะ แต่ไม่อยากได้อะ <laughs> มันไม่ช่วยให้ตัวเราเก่งขึ้นอะนะ เลยไม่อยากได้เท่าไหร่ อ่า คลิปนี้ประมาณนี้ครับ คงไม่มีอะไรเท่าไหร่แล้ว ผมคงไม่ไป เอ่อ เล่นกิจกรรมจับปลาให้ดูหรอกครับนะ เพราะว่าน่าจะเสียเวลาครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว แต่พวกคนก็รู้แล้วมันจับกันยังไงนะ แล้วมันก็ได้ของนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้กันนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ผมMidtionGครับ ขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ชื่นชอบกดไลค์ subscribe นะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยครับ นำมาเรื่องมือสะอาดไปปากผมครับเราใหม่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝุ่นก็เยอะนะครับ หนาวด้วยนะครับ เดินทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับ กับผมMidtionGครับ กราบสวัสดีครับ
Gonna try again, oh, oh, brave and strong we go. Never bend or break for a better tomorrow, tomorrow.